นะฮะวันนี้มา แนะนำวิธีการเล่นปืนเบาเบื้องต้นนะฮะ โดยจานโจ้นะ อ่ะ ไปกันเลยครับ
อ่าครับก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ปุ่มกดก่อนเลยนะครับ ว่ากดอะไรได้อะไรนะอ่าครับ ก็กด X ครับ เป็นการชักอาวุธออกมาครับ อ่า แล้วก็ระหว่างที่ถืออาวุธอยู่ครับ กด X อีกทีครับ จะเป็นการโหลดกระสุนครับ อ่ากด A จะเป็นการยิงกระสุนที่โหลดแล้วออกไปนะครับ อ่าด้านซ้ายบนนะครับ ใต้หลอดเลือดเราก็จะแสดง magazine นะนะครับว่าแม็กกระสุนเราเนี่ยมีอยู่กี่นัดนะนะครับ กด L ค้างนะครับ อ่า มันจะคล้ายๆเวลาที่เราเปลี่ยน item นะนะครับแต่เรากด X กับ B แทนนะครับ อ่า เหมือนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ นะครับ เพื่อเปลี่ยนกระสุนนะครับ ก็ตอนชักปืนครับ เราสามารถกดชักปืนพร้อม reload ได้เลยนะครับ คือไม่ต้องชักแล้วก็มากด reload อีกทีนะนะครับ อ่าด้วยการกด R ค้างไว้นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ เอ นะครับ อ่าจะทำตอนเคลื่อนที่อยู่ก็ได้นะครับ อ่า เดินเดินแล้วก็ R แล้วก็ เอ็กซ์ เอ นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ อ่า แต่การชักอาวุธพร้อม reload เนี่ยครับ ตัวเราจะถลายไปข้างหน้านิดนึงอะนะครับ มันเลยทำให้เราสามารถ เรียกว่ายังไงดี cancel animation ตรงส่วนนี้ไปได้นะครับ ถ้าเราทำบนเนินนะ หรือตรงที่มันเป็นหน้าผาแบบนี้นะครับ
เออ
เอออ่าครับ ก็ระหว่างที่เราชักปืนออกมาเนี่ยครับ เราสามารถกด R ได้นะครับ เพื่อเล็งนะนะครับ มันจะกดได้สองแบบนะนะครับ คือกด แล้วปล่อยนะครับ ในทันทีเลยนะครับ จึ๊กนะครับ อ่า มันจะขึ้นเป็นเป้าแบบซูมขึ้นมานะครับ อ่ากดซ้ำอีกทีนะครับ กด R ซ้ำอีกทีเพื่อ ยกเลิกนะครับ ส่วนถ้าจะให้มันขึ้นเป็นเป้าเล็กๆนะครับ เรากด R ค้างไว้นะนะครับ อ่าระหว่างที่กด R ค้างไว้เนี่ยครับ เราสามารถขยับเป้าได้ด้วยตัวอนาล็อกด้านขวานะนะครับ หรือจะใช้ตัว D-pad ก็ได้นะครับ ขึ้นลงซ้ายขวา นะครับ เล็งได้จุดแล้วก็กด A ยิงได้เลยนะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นกด R แบบเป้าใหญ่นะครับ เราจะสามารถใช้อนาล็อกด้านซ้าย ก็ได้นะนะครับ ตัวเราจะไม่เดินไปไหนนะนะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นเป้าเล็กเราจะเดินได้ นะครับอนาล็อกซ้ายเราจะใช้เดินแทนนะครับ แต่การที่อยู่ดีๆเรากดปุ่ม R เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นกดทีเดียวหรือกดค้างเนี่ย เราจะได้เป้า หันไปทางไหนเนี่ยครับมันจะสัมพันธ์กับค่าที่เราตั้งไว้ใน option ด้วยนะนะครับ อ่ะเดี๋ยวคุณเติ้งกดเข้า option ให้ดูหน่อยครับ
นี่ฮะ
ไปที่หน้าที่สองนะครับ Bowgun Controls นะครับ อ่าครับก็มาดูแบบที่หนึ่งกันก่อนนะครับ type หนึ่งนะนะครับ อ่าอันนี้เนี่ย ตอนที่เรากด R นะครับ มันจะหันไปตาม หน้าของตัวละครเราในเกมนะครับ อ่าถ้ายกตัวอย่างเนี่ยตอนนี้หน้าของตัวละครในเกมมันทะเลอยู่นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหน้าผานะนะครับ อ่าถ้าผู้เล่นนะครับอ่าคนเราที่จับจอยเนี่ยอ่ามองกลับไปข้างหลังนะครับเป็นหน้าผา อ่าแบบนี้นะครับพอเรากด R ปุ๊บ เนี่ยครับมันจะดีดมา ฝั่งทะเลเลยนะครับตามหน้าของตัวละครในเกมนะ นะครับ แล้วก็ระหว่างที่เรา เล็งเป้าค้างไว้นะครับถ้าเรา เงยขึ้นนะครับอ่าหรือมุดลงนะครับอ่า มุมเงยแนวตั้งเนี่ยนะครับ และเราเปลี่ยนทิศทางที่ตัวละครเราหันนะครับแล้วเรากด R ใหม่เนี่ย อ่าตัวนี้จะไม่ reset นะครับ อ่าองศาจะอยู่ที่เดิมนะนะครับไม่ว่าเราจะเงยหรือจะก้มอยู่ก็ตามนะครับ อ่ะถัดมาครับ type ที่สองนะครับ อ่าแบบที่สองนี้จะตรงกันข้าม กับแบบที่หนึ่งนะนะครับ อ่าก็คือตอนเรากด R เนี่ย เป้าที่เราได้นะครับจะไม่หันไปตามตัวละครเราในเกม นะครับจะหันไปตามมุมมองที่ผู้เล่นนะครับมองอยู่ นะครับ อ่าตัวอย่างเดิมครับอ่าถ้าเราหันหน้า ตัวละครเราหันหน้าไปทางทะเลนะครับอ่าแต่เรามองกลับไปที่หน้าผาด้านหลัง พอเรากด R เราจะได้หน้าผานะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเงยขึ้นหรือว่ามุดลงเนี่ยก็คือจะได้ตรงกลางตามที่เรามองเลยนะครับ อ่าครับ type ที่สามครับ type สุดท้ายครับ เหมือนหนึ่งเลยนะครับอ่าวิธีการใช้งานนะครับเหมือนหนึ่งเลย นะครับแต่ต่างกันตรงที่ว่า เวลาเราเงยเป้าขึ้นนะครับอ่าหรือมุดลงเนี่ย อ่าตัวละครเราเปลี่ยน เปลี่ยนมุมแล้วนะครับ มันจะ reset กลับมาตรงกลางนะครับในแนวระนาบ นะครับแค่นี้เอง อ่ะอันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างกันนะครับระหว่างทั้งสามแบบนะนะครับ แต่ถามว่าอ่ะแล้วเวลาเราเล่นเราควรจะใช้อันไหนดีนะครับ จริงๆก็ ก็ไปลองเองได้นะนะครับถูกใจอันไหนก็ใช้อันนั้นนะนะครับ แต่ถ้าถ้าเป็นอันที่ผมใช้นะครับจากที่เล่นมาแล้วรู้สึกว่ามันมันเล็งง่ายอ่ะนะครับผมจะใช้แบบที่สอง เราเล็งตาม มุมมองที่เรามองอยู่นี่แหละนะครับที่คนเล่นเนี่ยมองอยู่นะครับคือบางทีตัวละครเรามันวิ่งกลับไปข้างหลังวิ่งหลบซ้ายหลบขวาเนี่ย เราก็กด R ทีหนึ่งนะครับมันก็จะได้มาอยู่ตรงหน้าเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่เราจะมองมอน อยู่ตรงหน้าเราอยู่แล้ว แต่ถ้าถ้าเราจะไปเล่นตามพวก speedrun นะครับ อ่า เราจะเห็นว่ามันต้องนะถ้าเป็นสาย Adept เขาก็ต้องหลบ หลบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะต้องยิงทันทีเลยนะครับมันจะตัวเราลงพื้นเลยเนี่ย มันก็จะใช้ type ที่สองไม่ได้นะครับอ่ามันจะติดเรื่องพวกมุมเงยนะนะครับ มันจะไม่กลับไปอยู่ในตำแหน่งที่เรา อยากได้อะนะครับอันนั้นเขาจะก็จะใช้แบบที่หนึ่งกันนะครับ ก็ข้อควรระวังนะครับคือถ้าเรายิงจนกระสุนเราหมดเนี่ยหมดแม็กเนี่ยครับ แล้วเราฝืนยิงต่อนะนะครับไปกด A ซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับ อ่าครับแชะๆนะครับ ไม่มีลูกนะครับ แล้วก็ไอ้ระหว่างที่มันก้มลงมามองปืนเราเนี่ยเราจะขยับตัวไม่ได้เลยนะครับ อ่ากลายเป็นเป้านิ่งนะครับ ทีนี้มาพูดถึงปุ่ม B กันบ้างครับ ถ้าเป็น Skill Style นะครับ อ่าเราอยู่เฉยๆกด B นะครับ อ่ามันจะเป็นการ กระโดดไปข้างหลังนะครับ
Step back นะ
คุณเตอร์ลองกดแบบ step ออกข้างให้ดูหน่อยครับ
เอฮะ ต้อง step back ก่อนนะฮะ แล้วก็จะเป็น
ครับ
ออกข้างได้
อืม
side step
อ่าแต่น่าเสียดายนะครับที่สไตล์ยอดนิยมนะครับอย่าง Adept นะนะครับไม่มีนะครับ กด B มันจะเป็นกลิ้งไปเลยนะครับ
อ่าเหมือนตัวละครคุณโจนะ กิ้งได้อย่างเดียวนะ
ใช่ครับยืนเฉยๆก็กด B ก็กลิ้งนะครับไม่มี โดดถอยกลับไปนะครับ
เฮ้ยแต่กิวกิ้งได้เหมือนกันนะ แต่ต้องเดินหน้าด้วย กิ้ง
อ่าต้องเดินก่อน อ่าครับถ้าเรายังไม่ชักอาวุธนะครับอ่าแล้วก็โดดอยู่กลางอากาศนะครับเราก็สามารถกด X นะครับอ่าเป็นการโหลดกระสุนได้นะครับ อ่ะก็ถ้าเราถือปืนอยู่นะครับแล้วเราโดดลงหน้าผานะครับแล้วกด A เลยนะครับ มันจะยิงเลยนะครับ
โคตรเฟี้ยวเลยฮะ
อ่ะแต่ถ้า แต่ถ้าไม่มีกระสุนนะครับมันก็จะแชะๆนะครับแล้วก็ร่วงลงไปนะครับ อ่ะแต่ว่าถ้าเราอยู่ในท่าเก็บอาวุธนะครับ เราต้องวิ่งนะครับวิ่งกด R ค้างไว้ด้วยนะนะครับ อ่าโดดลงหน้าผาไปนะครับแล้วกด เอ็กซ์ เอ นะครับ อ่าพร้อมกันมันจะยิงนะครับ อ่าทีนี้มาถึงปุ่ม Special Attack นะครับ อ่าถ้า default มันก็จะเป็นปุ่มลบนะนะครับ ถ้าเรายืนเฉยๆเนี่ยกดปุ่มนี้มันจะเป็นเตะนะครับตัวเราจะเตะออกไปนะครับแต่ถ้าเราชักอาวุธออกมาครับถือปืนอยู่กดไปครับอ่ามันจะเป็นการเอาปืนฟาดนะนะครับ อ่าครับเรื่องถัดมาครับก็จะเป็นเรื่องสไตล์ที่ใช้เล่นนะครับ อ่าก็ตัวปืนเบาก็จะนิยมเล่นกันอยู่ประมาณสัก สามสี่ สไตล์อ่ะนะครับ แต่ว่าที่น่าจะนิยมกันมากที่สุดเลยก็น่าจะเป็น Adept อ่าเดี๋ยวผมขอเล่าตัว Adept ก่อนนะครับว่ามันทำอะไรได้นะ อ่ะก็โดยจุดเด่นของสไตล์ Adept เนี่ยนะครับ มันก็จะคล้ายๆกันทุกอาวุธนะครับ เราต้องกลิ้งเข้าไปใส่นะครับนะต้องม้วนหน้าเข้าไปใส่การโจมตีของมอนนะครับอ่าแล้วมันก็จะเกิดไอตัว Adept Evade ขึ้นนะครับ ตัวเราก็จะพุ่งออกไปอีกนิดนึงนะครับแต่สำหรับปืนเบาเนี่ยถ้าเราไปทำ Adept Evade เนี่ยครับในจังหวะที่เราถือปืนอยู่ พอหลบได้ฟิงหลบได้แล้วปุ๊บเนี่ยครับ เราจะมีทางเลือกในการเล่นต่อนะครับอยู่สองทางด้วยกัน ทางที่หนึ่งครับก็คือถ้าเราไม่กดอะไรเลยนะครับพอลงพื้นแล้วเนี่ยครับตัวละครเราก็จะทำการโหลดกระสุนเป็นกระสุนพิเศษนะครับ ตรง แถวๆกระสุนเราเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น background สีฟ้าขึ้นมานะครับ กระสุนนี้ก็จะแรงกว่าปกติ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะกับอีกทางเลือกหนึ่งครับคืออันนี้อาจจะใช้กรณีที่มันจวนตัวนะนะครับคือพอเราหลบ evade ทีแรกได้แล้วเนี่ยเราอาจจะรู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวมอนมันมีซ้ำลงมาทีที่สองอ่ะนะครับถ้าเรายืนโหลดกระสุน อยู่เนี่ยเราอาจจะกลายเป็นเป้านิ่งนะนะครับตายเอาได้ง่ายๆอ่ะก็พอลงพื้นเสร็จครับเราสามารถกด X X นะครับ X รัวๆได้เลยนะนะครับ ตัวเราเนี่ยพอลงพื้นเสร็จมันจะไม่โหลดกระสุนนะนะครับมันก็จะวิ่งออกไปเลย ตามที่เห็นนี้เลย
วิ่งเร็วด้วยนะ
โกยเลยนะครับ เจ้ามาเลย หลังจากที่เราหลบ ตัว Adept Evade ได้แล้วเนี่ยนะครับ อ่ะลงพื้นแล้วนะเราเราดูแล้วเฮ้ยมันมีเวลานะครับมีจังหวะพออยู่เราโหลดกระสุนพิเศษได้เสร็จนะครับ เราก็สามารถกด X ต่อได้นะครับโหลดเสร็จแล้วมันก็จะวิ่งเหมือนกัน วิ่งเร็วๆเหมือนเมื่อกี้นี่แหละก็อันนี้ก็เป็น ช้อยเบื้องต้นนะครับ สำหรับการเล่นปืนเบา Adept นะครับ อ่าแต่ว่ามันจะมีขั้น Advanced อยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับอ่าเป็น Cancel Shoot นะนะครับก็คือหลังจากเราหลบแบบอ่า Adept Evade ได้เลยนะครับลงพื้นเนี่ยเราสามารถหันกลับไปยิงได้ทันทีเลยมันจะ cancel animation ตรงที่มันเราโหลดกระสุนไปนะครับ ไอ้ส่วนนี้เนี่ยทำยังไงอ่าคุณเติ้งได้ถ่ายไว้แล้วนะนะครับเรามีคลิปอ่าแนะนำการยิงแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงตามไปดูได้นะครับเดี๋ยวคุณเติ้งลงลิงก์ไว้หน่อยนึง
มันยาวหน่อยนะครับ แต่ว่ามันเกิดขึ้นจากความผิดพลาดของพวกเรานั่นแหละครับ ผมก็เลยต้องทำคลิปยาวๆ เพื่อแจกแจงให้ดูให้ชัดเจนนะฮะ
อ่ะโดดปุ๊บแล้วหันไปยิงได้เลยนะครับแต่เท่มากๆเลยนะครับ ถ้าเราไปดูพวกคลิป speedrun นะนะครับ
จริงๆมันทำไม่ยากนะครับ ถ้าเรารู้ว่าทำยังไงนะ
แต่ถ้าเรา ทำ Adept Evade นะครับ ในจังหวะที่เราไม่ได้ถือปืนอยู่อ่าเราก็จะได้แค่หลบมันได้เฉยๆนะครับจะไม่โหลดกระสุนพิเศษนี้ อ่าพอหลบได้เสร็จเนี่ยตัวละครเราจะวิ่งต่อไปอีกนิดนึง อ่ะทีนี้ไอการวิ่งหลังเราหลบได้เนี่ยครับเราสามารถเลือกทิศทางได้นะครับ นะไม่ว่าเราจะวิ่งวิ่งเลยหรือวิ่ง หลังจากที่เรา โหลดกระสุนแล้วนะครับ อ่ะเรากดทิศทางที่ต้องการวิ่งก่อนกด X ได้นะนะครับ หรือถ้ามันเป็นการวิ่งแบบที่เราไม่ได้ชักปืนออกมานะนะครับ ตอนเราหลบได้แล้วเราก็กดทิศทางที่เราต้องการได้เลยนะครับ ลงพื้นแล้วเดี๋ยวมันวิ่งต่อไปในทางที่เราต้องการ ได้นะครับ อ่าแล้วก็การไอ ตัว Adept Evade เนี่ยครับ เราไม่จำเป็นต้องทำกับท่าจากมอนอย่างเดียวเท่านั้นนะนะครับ เราสามารถทำกับการโจมตีของเพื่อนก็ได้ นะสมมติเราอาจจะเห็นเพื่อนเราเล่นปืนหนักนะครับนั่งยิงอยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับจังหวะเขากำลังรัวกระสุนเลยนะครับแล้วกระสุนเราใกล้หมดดีนะแล้วก็กิ้งใส่กิ้งใส่ทางยิงเขาเลยก็ได้นะครับขวางหน้าเขาเลย อ่าเราก็จะได้ Adept Evade เหมือนกันนะครับโหลดกระสุนฟ้า มาไว้ใช้งานต่อได้นะครับ
อือฮึ อืม
บางทีเรามองการโจมตีของมอนอย่างเดียวเนี่ย อาจจะเหนื่อยแล้วนะครับอาจจะถ้ามองเพื่อนด้วยอาจจะเหนื่อยนะครับไว้ไว้ค่อยหัดทำตอนเล่นคล่องๆแล้วก็ได้นะครับ
Adept Style เนี่ย Power Reload สำคัญมากเลยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ยิ่งยิ่งเรายิงในกระสุนฟ้าได้เยอะเท่าไหร่เรายิ่งกำไรนะครับ
นะฮะ สไตล์หลักที่เราจะเล่นเนี่ยก็เป็น Adept นั่นแหละครับนะ แต่ก็มีอีกสักสามสไตล์นะที่เล่นได้นะ แล้วก็เห็นคนเล่นได้แบบมีประสิทธิภาพด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มที่ Aerial ก่อนเลยนะครับผม นะครับ Aerial นะฮะ อันนี้เนี่ยผมจะพูดเฉพาะจุดพิเศษแล้วกันนะครับ เพราะจุดร่วมเนี่ยเราพูดไปต้นคลิปแล้วนะฮะ เอาท่าพิเศษท่าแรกของเขาฮะ เมื่อคุณกระโดดขึ้นไปได้แล้วเนี่ยนะฮะ กดด้านนั้นล็อกไปแล้วกดยิงได้เลยนะครับ นะ จะสังเกตว่าได้ power reload เมื่อตอนคุณกระโดดขึ้นไปเท่านั้นนะฮะ ถ้าคุณยิงอยู่ที่พื้นเนี่ย ไม่คุ้มไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ก็พยายาม power reload ได้บ่อยๆนะครับ แล้วการยิงแบบนี้นะฮะ ติด mounting ด้วยนะครับ ก็คุณสามารถขี่ได้นะ ถ้ายิงไปเรื่อยๆแล้วมันล้มเนี่ย เดินไปใกล้ๆเนี่ย ก็ขี่ได้นะครับ สับหลังได้เลยนะครับ ส่วนการ aerial ขึ้นไปเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ มันติด evade ด้วยนะฮะ ก็จะหลบเสียงเหล็กได้นะครับ ซึ่งทุกอาวุธทำได้เหมือนกันนะครับ ส่วนท่าพิเศษอีกท่าหนึ่งนะฮะ ก็ aerial ขึ้นไปเหมือนเดิมฮะ แล้วก็กด เอ็กซ์ เอ นะฮะ เขาจะยิงท่าผมเรียกว่าอะไรดี ท่า sunback แล้วกันนะ หมุนตัวยิงนะฮะ ยิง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 ออกไปนะครับ ก็ติดเมาส์เหมือนกันนะครับ ในตอนที่เรายิงกลางอากาศเนี่ย ไม่คิด recoil นะครับ เพราะว่ายิงกลางอากาศนะ ความพิเศษของ Aerial ก็มีประมาณนี้ฮะ เล่นได้สนุกสนุกดีฮะ เห็นไม อาร์ วี จี เขาไป Solo อี เอ็กซ์ Hellblade นะ Aerial อย่างแม่นเลยนะฮะ ไม่โดน damage เลยนะครับ หลบได้ทุกท่าเลยนะ ก็เล่นขำๆก็ได้นะครับ จริงจังก็ได้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปสไตล์ต่อไปกันครับ นะครับ ต่อมาเป็น Valor Style นะฮะ ก็เดี๋ยวอธิบายความงงของสไตล์นี้ก่อนนะครับ นะครับ ปกติที่เราเล่นปืนเบานากากันเนี่ยนะฮะ เราก็จะใส่ long barrel กันนะ เพื่อความแรงนะครับผม ในการแต่งปืนแบบนี้นะฮะ recoil ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ average นะครับ แต่เมื่อเราเลือก Valor Style แล้วเนี่ย recoil ของเราเนี่ย จะขึ้นมาหนึ่งระดับนะฮะ เป็นสีเขียวมาให้เรานะ เป็น high นะครับ ที่แก้ก็ไม่ยากเลยครับ แค่เราทำท่า Valor Sheet นะครับ แล้วโหลดกระสุนนะ เป็น power load นะ power load ของ Valor เนี่ยเป็นสีแดงนะ recoil ของเราก็จะกลับมาอยู่ที่ average นะฮะ ส่วนอีกทางหนึ่งที่ recoil เราจะลดลงมาในค่าปกตินะฮะ ก็คืออยู่ใน Valor State นะ ก็คือ ยิงกระสุน power load ไปเรื่อยๆนะฮะ แล้ว Valor State ก็จะเต็มนะฮะ เข้าโหมดนี้นะครับ recoil ก็จะกลับมาที่ average เหมือนเดิมนะครับ นะ แน่นอนฮะ เมื่อเรา power load เนี่ย recoil ก็จะหล่นไปอีกหนึ่งระดับนะฮะ ไปที่ sum เลยนะ อันนี้เข้าใจตรงนี้กันก่อนนะฮะ มันจะงงๆหน่อยนะครับ ฮะต่อมาก็เป็นท่าพิเศษของเขานะฮะ ก็ กดไม่ยากฮะ เดี๋ยวอธิบายก่อนว่ากดยังไง ก็คือกดยิงไปครั้งหนึ่งนะฮะ กด A ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กด B นะฮะ กดที่ทางไปด้วยก็ได้นะครับ เขาก็จะกระโดดเหย่งไปเหย่งมาอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไม่กดที่ทางก็กระโดดถอยหลังมาเรื่อยๆนะฮะ ครับ ไอ้ลูกกระสุนที่เขายิงออกไปเนี่ยเป็น normal หนึ่งนะ คือยิงได้ไม่มีวันหมดนะฮะ มาโอ้โหทำไม normal หนึ่งมันกระจอกจังเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวอธิบายความพิเศษอย่างแรกก่อนนะครับ ก็คือไอตอนคุณกระโดดเหย่งๆเนี่ยมันติด evade นะครับ ก็คือคือเหมือนหลบไปด้วยยิงไปด้วยนั่นแหละครับ แล้ว Valor Style เนี่ยเข้า Valor State เนี่ย ได้ evade บวกหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก็มีโอกาสสูงเลยนะฮะที่คุณจะหลบท่าบางท่าได้นะครับ พวกท่าเร็วๆนะครับ แล้วบอกเอ้ย ถ้าจะหลบมันก็ต้องประชิดสิอะไรเงี้ย ยิงกระสุนนี้มันจะมีประโยชน์อะไรนะครับ อืม ประโยชน์ของมันเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยจะ ทางตรงเท่าไหร่นะเรียกว่าเป็นอ้อมๆแล้วกันนะฮะ ไอกระสุน normal หนึ่งที่เขายิงออกไปเนี่ยนะฮะ มันจะติดสถานะด้วยนะฮะ เป็นสถานะ Exalt นะครับ ครับผม test มาแล้วนะฮะ ว่ามันไม่ใช่แค่ เค โอ อย่างเดียวนะ มันติด Exalt เลยนะครับ ทำให้มอนเหนื่อยเร็วนะครับ แล้วถ้ายิงใส่หัวเนี่ยก็ติด เค โอ ได้นะครับ ถ้าคุณพยายาม มากพอที่ยิงโดนหัวมันตลอดนะ เค โอ ได้แน่นอนนะครับ แต่มันส่วนมากมันจะเหนื่อยก่อนนะ จากที่ผมลองเล่นดูนะครับโอจิไอกาวิทัสเนี่ยมันจะไม่เหนื่อยใน area นี้นะฮะ แล้วก็ไม่เหนื่อยเร็วขนาดนี้นะครับ คือมันต้องเลย ห้า นาทีไปเนี่ย มันก็จะไปเหนื่อยนะฮะ แต่นี่นี่เหนื่อยเลยตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับ ความพิเศษของเขาก็มีประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าเราจะเล่นยังไงให้มีประสิทธิภาพนะครับสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเราใช้ประโยชน์จาก power reload ดีกว่านะครับ แรง ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะครับ แค่กด reload แบบ Valor เนี่ย เป็นสีแดงแบบนี้ก็แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับ Aerial ไม่เหมือนกับ Adept นะครับ ที่ต้องหลบก่อน อีกสไตล์หนึ่งก็ต้องกระโดดขึ้นไปก่อนนะครับ ถึงจะ reload แบบ power ให้เรานะฮะ สไตล์นี้เนี่ยค่อนข้างตายยากนะครับ เพราะว่ามันตั้ง Valor Sheet นะ ก็จะหลบ damage ได้นะครับ เรียกว่าเกือบทุกท่าที่มอนปล่อยมาเลยนะฮะ ถ้าท่าไม่ใหญ่เกินไปเนี่ยก็จะหลบพ้นนะครับ ก็เป็นสไตล์หนึ่งที่เล่นได้ครับ สำหรับบางคนก็จะใช้สไตล์นี้จนถนัดเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปสไตล์สุดท้ายกันฮะ เอาละครับ ต่อมาเป็น Striker ครับผม ก็จุดเด่นของ Striker ก็เหมือนทุกอาวุธแหละฮะ ใส่ Center Art ได้สามอันนะครับ ก็มันจะ ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นอีกนิดนึงฮะ บางคนอาจจะถนัดใช้แบบนี้นะครับ ใส่หลบสองอันนะฮะ ใส่อะไรก็ได้อีกอันหนึ่งนะฮะ ก็จะแบบว่าหลบง่ายเล่นง่ายขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ส่วนวิธีที่จะแนะนำให้เล่นกันเนี่ยนะฮะ ก็จะให้ใช้ปืนอากาศเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยเราจะใส่ power ใช่ไหม อันนี้เราไปใส่ Siren แทนนะครับ เพื่อที่จะลด recoil ลงมาหนึ่ง step นะฮะ ให้อยู่ที่ซ้ำนะครับถามว่าทำไมต้องลด recoil ด้วยนะครับ ยิงยังไงก็ไม่ถีบไปแล้วนะครับ เนื่องจากมันใส่ Hunter Art ได้เยอะนะครับ Hunter Art ที่น่าใส่อันนึงเลยก็คือ Full House นะฮะ ก็คือจะทำให้เรา reload กระสุนทุกอย่างเนี่ยในปืนเราเนี่ยที่เราพกมานะ เข้าไปในปืนทีเดียวเลยนะครับ เอาเอา reload แล้วทำไมนะฮะ เราเนี่ยจะสามารถยิงเลเวลหนึ่งหมดเนี่ยก็ไปยิงอีกเลเวลหนึ่งได้ ไปยิงอีกเลเวลหนึ่งได้ ไปยิงกระสุนอื่นได้ต่อเลยนะครับ เพราะว่าเรามี Full House นะฮะ reload ทุกอย่างไว้ให้แล้วนะครับ สามารถยิงได้ต่อเนื่องเลย บางคนอาจจะเอ๊ะมันก็ยังไม่เห็นพิเศษเลยนะฮะ มันมันพิเศษยังไงนะฮะ ครับ เดี๋ยวผมให้คุณดูตามนี้นะฮะ เวลาเล่นเนี่ยนะครับ เราเนี่ยถึงเราจะเล่นสไตล์อื่นยังไงนะครับ เวลาเรายิงกระสุนหมดเนี่ย เราก็ต้องโหลดเองใช่ไหมฮะ หรือไม่ก็ต้องไปทำอะไรก็ได้ให้มันโหลดนะฮะ แต่สไตล์นี้นะครับ เมื่อ Full House เต็มนะฮะ แล้วมันเต็มไม่ยากเลยนะครับ เล่น Striker นะแป๊บเดียวก็เต็มนะครับ เพราะอะไรฮะ เวลาคุณยิง พี เอส หนึ่ง ไปเนี่ย ยิงหมด magazine ของเราเนี่ย มันก็เกือบจะเต็มแล้วนะครับ แล้วเราสามารถยิง สอง กับ สาม ได้นะครับ เพราะว่าเราใส่เป็น Siren มานะฮะ ยิง สอง สาม ไม่ถีบเลยนะครับ ไอ้ Full House เนี่ยมันจะเต็มระหว่างไป สาม แน่นอนเลยนะฮะ แล้วพอถึง สาม เนี่ย คุณยิงหมดเนี่ย คุณก็ไล่กลับมายิง สอง กับ หนึ่ง เรียกว่าคุณจะยิงได้แบบเขาเรียกอะไรฮะ ไม่ต้องพัก reload เลยก็ได้นะครับ ไม่ขาดเลยนะครับกระสุนคุณ เพราะมันจะเต็มจะเต็มระหว่างไอ้ข้ามไป สอง หนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่ง เนี่ยนะฮะ Full House จะเต็มแน่นอนนะครับ แล้วก็กดใช้อีกครั้งนึงนะฮะ ก็ยิงได้ต่อเนื่องเลยนะฮะจวนตัวคุณก็ใช้ Hunter Art หลบไปก็ได้นะครับส่วนอีกตัวเลือกหนึ่งนะฮะ คุณสามารถเปลี่ยน Hunter Art ได้หนึ่งอันนะฮะสำหรับที่ใช้หลบนะ ถ้าคุณหลบคล่องๆนะครับ เปลี่ยนมาเพิ่มเป็น Pin Virus นะครับทำให้คุณได้ค่า Affinity อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มันค่อนข้างจะแพงเลยนะฮะ เล่นได้หลายอย่างนะครับ บางคนอาจจะบอกว่า โอ้โห อย่างนี้ก็ประหยัดกระสุนมากเลยนะสิครับเนี่ยนะฮะ ประหยัดกระสุน ผมไม่ขอใช้คำว่าประหยัดกระสุนแล้วกันนะครับ ผมขอใช้คำว่า เพราะมันก็เปลืองกระสุนเหมือนกันนะ แค่เปลืองคนละเลเวลนะ ผมขอใช้คำว่ามันประหยัดของที่เอามา craft กระสุนเลเวลหนึ่งนะฮะ มันค่อนข้างจะใช้เยอะนะ เกมนี้ไอตัว craft พี เอส หนึ่ง เนี่ย เพราะว่าเราใช้ พี เอส หนึ่ง กันเป็นหลักนะฮะ ถ้าคุณติด Siren ไปเนี่ยคุณก็ยิง หนึ่ง สอง สาม ได้นะครับ แต่ความดีงามของมันจริงๆก็คืออย่างที่ผมบอกนะ คือมันยิงยิงไล่ไปได้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม มันจะไม่ มันจะไหลลื่นมากเลยนะ เวลาเล่นจริงๆแล้วเนี่ย คุณถ้าคุณยืนยิงอยู่กับที่แล้วมีคนตึงมอนให้คุณเนี่ย คุณยิงไปเถอะนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่ง แล้ว Full House สลับขั้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ สบายเลยนะครับ ส่วนไอ้ trick การแต่งปืนแบบ Siren เพื่อที่จะยิง หนึ่ง สอง สาม ได้เนี่ยนะฮะเรียกว่าหลายคนก็ชอบใช้นะ เพราะว่าขี้เหนียวนั่นเองนะฮะ ไม่อยาก craft กระสุนนะฮะ แล้วก็ไล่ยิงไปเรื่อยๆเอานะครับ แต่ผมเชื่อว่านะฮะ ถ้า quest ที่เขาจริงจังเนี่ย เขาจะต้องยิง พี เอส หนึ่ง แน่นอนแล้วใส่ power นะฮะ เพื่อแรงขึ้นอีก สิบห้า นะครับ เพราะว่ามันไม่มีนะฮะ quest ไหนที่ไม่สามารถจบได้ด้วย พี เอส หนึ่ง ยิง rapid นะฮะ มันไม่ใช่เหตุผลที่ว่า ใช้แบบนี้เพราะว่าต้องการไปจบ quest ยากๆแล้วก็สุดไม่พอนะไม่ใช่นะฮะคนละประเด็นเลยนะครับก็อยากให้มองไปตรงที่จุดเด่นในการทำ damage ของมันมากกว่านะครับกับเออมันประหยัดของ craft level หนึ่งเออใช่ฮะอันนี้ถูกต้องเลยฮะ
อ่าสำหรับข้าวแมวที่แนะนำให้กินนะครับเราเล่นปืนนะนะครับ อ่าก็นั่งไปครับ ก็ จะแนะนำให้ซอสเป็นแบบ Attack Up นะนะครับ อ่าแล้วก็เปิดมาหน้าที่สองนะครับ ช่วงล่างๆนะนะครับเนี่ย Attack Up L เนี่ยครับ เลือกเข้าไปครับแนะนำ ชนิดน้ำซอสนะครับที่เราได้ skill เนี่ยครับ Feline Temper อันนี้จะทำให้เรายิงแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือส่วนมากเนี่ยเราเล่นปืนเบาเนี่ยเรา มักจะเล่นปืนนากาไม่ขาวก็ดำกันเป็นหลักนะนะครับกระสุนที่เรายิงกันบ่อยๆจะเป็น พี เอส นะครับ ก็จะแนะนำให้กินข้าวตัวนี้ไป
อันนี้ทุกกระสุนแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอย่างเลยนะ
ทุกชนิดเลยนะนะครับ
อืม
ถ้าเราฉีกหน่อยเราไปเล่นกระสุน normal นะครับ อาจจะแนะนำให้กินเป็นซอสขึ้นมาช่องหนึ่งนะครับ เป็น Feline Sharpshooter แทนอันนี้จะบวก attack ให้กระสุน normal นะครับเฉพาะกระสุน normal นะนะครับเท่านั้นนะครับอ่าอันนี้จะแรงกว่า Temper นะครับจะได้เป็น สิบเปอร์เซ็นต์
เขียนไว้เลยนะครับว่า normal S นะฮะ ไม่ใช่ธนู rapid นะไม่ใช่นะครับ
เล่นธนู เล่นธนู rapid มากินอันนี้ไม่ได้นะนะครับ
ได้ไม่ได้
ไม่ช่วยนะ สำหรับแนวทางในการเล่นนะครับ ก็หลายๆครั้งนะครับผมจะได้ยินคนใหม่เนี่ย พูดถึงปืนว่าเอ้ยมันมันเล็งยากเพราะมันอาจจะต้องอาศัยเวลาฝึกนิดนึงนะครับให้เราให้เราชินกับตัวเป้ามันนะครับว่าเรากดเล็งแล้วเนี่ยมันจะได้ เป้ามันจะมาอยู่ตรงไหนแล้วเราจะเริ่มใช้เวลาเล็งในการยิงมอนเนี่ยมันจะน้อยลงเรื่อยๆ เวลายิงครับ ปืนเบาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเน้นยิงกระสุน rapid นะครับไอตัวที่มันเป็นรัวได้นะในระหว่างที่รัวเนี่ยตัวเราก็จะขยับไม่ได้นะครับ อันนั้นอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยในการยิงออกไป อาจจะต้องดูในจังหวะที่ปลอดภัยหน่อยก็หลักเวลาเล่นเนี่ยผมก็จะ ง่ายๆนะครับถ้าจะเอา safe safe หน่อยเนี่ย ไอตอนที่มอนมันตีเพื่อนเนี่ยครับอันนี้เราอาจจะยิงได้สบายใจหน่อยแต่จังหวะที่มอนมันเลงเราเนี่ย อาจจะต้อง ต้องเลือกหน่อยนะนะครับอาจจะไปโฟกัสเรื่องการหลบมากกว่า ไอคนที่เขาเล่นคล่องๆเนี่ยเขาหลบได้มีจังหวะนิดนึงเขาก็ยิงได้แม้มอนเขาจะเล็งเราอยู่นะครับ เขาก็หาจังหวะแทรกหลบยิงเข้าไปได้ แต่ถ้ามือใหม่ๆเนี่ยอาจจะไปโฟกัสเรื่องหลบอย่างเดียวก่อนให้เราคุ้นจังหวะคุ้นท่ามอนก่อนครับเราก็ไป balance มันให้ดีนะครับ ก็ถ้าเรา ห่วงยิงมากไปอ่ะเราก็จะตายง่ายตายบ่อยแต่ถ้าเราห่วงหลบมากไป อ่ะเราก็จะยิงน้อยนะครับมอนมันก็จะตายช้านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ
นะครับปืนมันก็ไม่มีเวลาอะไรมากนะฮะหลบหลบยิงยิงโหลดโหลดเข้าไปนะครับก็วันนี้แค่นี้แล้วกันนะคุณโจ้ไปก่อนแล้วกันครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับคนที่ถามเข้ามาว่านะฮะทางเรามีกลุ่มเล่นเกมหรือเปล่านะฮะก็มีนะฮะ เราวางลิงก์ไว้ให้ที่ description ของทุกคลิปเลยนะฮะ ก็จะมี ไลน์ Open Chat นะครับแล้วก็มี Discord นะฮะ ก็วางลิงก์ไว้นะฮะจะเข้าหรือไม่เข้าก็แล้วแต่พวกคุณนะฮะในกลุ่มมันก็จะเจียวจ้าวเจียวจ้าวหน่อยนะครับนะฮะแต่ถ้าพวกคุณต้องการความไม่สงบนะฮะก็เชิญได้นะครับ